โฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาล นักบอลเดินสายที่หลายคนดูถูก สู่แข้งทีมชาติไทย หากจะเอ่ยถึงนักเตะดาวรุ่งที่ถูกจับตามองมากที่สุดในเวลานี้ของวงการลูกหนังเมืองไทย เชื่อเหลือเกินว่าชื่อของโฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาล จะเป็นหนึ่งในชื่อนั้นที่นึกถึง ดาวเตะวัย ยี่สิบ ปี ที่โด่งดังบนโลกโซเชียล จากการเล่นฟุตบอลเดินสาย จนฝีเท้าไปเตะตาแบ็กซ้ายดีกรีแชมป์เจลีกอย่างธีราทรบุญมาทัน จนต้องสะกิดให้ลำพูนวอริเออร์คว้าตัวไปร่วมทัพเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตลอดช่วงเกือบ สอง ปีที่ผ่านมา อดีตแข้งเดินสายอย่างโฟแบร์สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีเสียงเลื่องลือไปถึงหูของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ กุนซือใหญ่ช้างศึก ยู ยี่สิบสาม ถึงกับซื้อตั๋วเครื่องบิน บินไปดูฟอร์มการเล่นของโฟแบร์ด้วยตัวเองถึงสนามจังหวัดลำพูน พร้อมกับตัดสินใจเรียกตัวไปเข้าแคมป์ทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม เพื่อลุยศึกดูไบคัพ ยู ยี่สิบสาม International Cup สองพันยี่สิบสอง ที่ ยู เอ อี ที่จะฟาดแข้งในระหว่าง FIFA Day เดือนมีนาคมนี้ งานนี้เลยอยากจะพาไปทำความรู้จักกับโฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาล อดีตดาวดังฟุตบอลเดินสายเมืองไทย ที่กำลังกลายเป็นแข้งทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี เขาเป็นใครมาจากไหน และทำไมถึงก้าวไปติดทีมชาติไทยได้อย่างรวดเร็ว ทั้งที่ชีวิตที่ผ่านมาไม่ต่างจากพล็อตละครชีวิตยิ่งกว่าละครหลังข่าวซะอีก โฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาล เติบโตและเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด ชื่นชอบและเริ่มหลงใหลในกีฬาฟุตบอลมาตั้งแต่อายุ สี่ ขวบ เนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากครอบครัวที่ชอบเดินทางไปดูฟุตบอลที่สนาม และในหน้าจอโทรทัศน์ พร้อมกับมีความฝันว่าสักวันจะต้องเป็นนักฟุตบอลอาชีพให้ได้ ก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าเส้นทางชีวิตของโฟแบร์มันก็ไม่ต่างอะไรจากเรื่องราวของละครหลังข่าวเลยก็ว่าได้ เพราะเขาเริ่มต้นเข้ารับการฝึกปรือศาสตร์ลูกหนังจากโรงเรียนฐานปัญญา พร้อมด้วยฝีเท้าที่เก่งฉกาจ ทำให้เคยมีโอกาสสัมผัสกับการเป็นนักเตะทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี ในชุดลุยศึก Regional Festival สองพันสิบห้า ที่ประเทศบรูไน ซึ่งมีเชี่ยวชาญแพรขุนทดเป็นกุนซือใหญ่มาแล้ว แต่ทว่าชีวิตหลังจากนั้นต้องพบกับจุดพลิกผันครั้งใหญ่ในชีวิต เมื่อต้องออกจากโรงเรียน เพราะผลการเรียนที่ไม่ดีเหมือนเส้นทางลูกหนัง ผลการเรียนตกรูดกล่าว ราวกับดิ่งลงเหว ติดศูนย์แบบบานตะเกียง ส่งผลให้ไม่จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งเป็นสาเหตุให้ต้องยุติเส้นทางการเล่นฟุตบอลในระดับนักเรียนไปโดยปริยาย แม้เส้นทางการเรียนของโฟแบร์จะถึงจุดจบ แต่ความฝันบนเส้นทางลูกหนังไม่ได้จบลงตามไปด้วย หลังออกจากโรงเรียน โฟแบร์เลือกจะเดินหน้าในเส้นทางชีวิตใหม่ โดยหันไปเอาดีด้านการเตะฟุตซอล และฟุตบอลเดินสายตามรายการต่างๆ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี เพื่อเล่นฟุตบอลที่เขารัก เพื่อแลกกับเงินเลี้ยงชีวิต อย่างไรก็ตามด้วยฝีเท้าที่ไม่ธรรมดา ในช่วงเวลาแค่สองปีในวงการฟุตบอลเดินสาย ทำให้เขากลายเป็นแข้งเดินสายที่มีผลงานเจิดจรัสวงการฟุตบอลใต้ดิน จนทำให้มีโอกาสร่วมทีมฟุตบอลในระดับเยาวชนกับสโมสรกรุงธนบุรีในวัย สิบเจ็ด ปี แต่ก็ไม่ได้รับโอกาสสักเท่าไหร่ ทำให้เขายังคงเล่นฟุตบอลและฟุตซอลเดินสายควบคู่กันไปด้วย กระทั่งปี สองพันสิบเก้า ความพยายามและความทุ่มเทบนเส้นทางสายลูกหนังของโฟแบร์ก็มาถึงจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของเขา เมื่อเขาได้โอกาสลงเล่นร่วมกับเทพอาร์ม สุภวุฒิเถื่อนกลาง พ่อมดฟุตซอลเมืองไทย ในทีม บิ๊กแจ็ค เอฟ ซี ยักษ์ใหญ่แห่งวงการลูกหนังใต้ดิน ในฟุตบอลรายการฟันแมสคัพครั้งที่สี่ พร้อมระเบิดฟอร์มการเล่นจนคว้าดาวซัลโวประจำรายการในรอบประเทศ ที่ยิงไป เจ็ด ประตู และคว้า เอ็ม วี พี มาครองได้สำเร็จ จนทำให้ถูกแฟนบอลนำภาพคลิปลีลาการกระชากลากเลื้อย ลบลีคู่ต่อสู้และจบสกอร์อย่างเฉียบขาดในเวทีฟุตบอลเดินสาย มาตัดต่อใส่หลายต่อหลายทีม แล้วนำไปเผยแพร่บนสื่อโซเชียล จนกลายเป็นไวรัลได้รับความสนใจ และทำให้เขากลายเป็นแข้งเดินสายที่โด่งดังในชั่วพริบตา ด้วยลีลาชั้นเชิงลูกหนังที่ไม่ธรรมดา ทำให้ธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายดีกรีทีมแชมป์เจลีก ชื่นชอบในลีลาลูกหนัง จึงแนะนำให้บอร์ดบริหารของลำพูนวอริเออร์ ทีมในไทยลีก สาม ในตอนนั้นให้คว้าโฟแบร์เข้ามาอยู่ในทีม แม้ช่วงที่ผ่านมาในช่วงแรกกับการเริ่มต้นเป็นนักเตะอาชีพ เขาอาจจะโดนดูถูกว่าเป็นแค่นักบอลเดินสายธรรมดา มันจะไหวหรือกับเวทีลูกหนังอาชีพ แต่โฟแบร์ก็ไม่เคยเอาเรื่องนี้มาใส่ใจ พร้อมทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่กับโอกาสที่มาถึง โดยมีธีราทรบุญมาทันเป็นพี่เลี้ยง คอยแนะนำเรื่องการใช้ชีวิตบนเส้นทางลูกหนังอาชีพมาโดยตลอด จนทำให้สามารถปรับตัวจากนักเตะเดินสายธรรมดา กลายมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัว ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ บวกกับการได้พี่เลี้ยง ระดับแบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยและแชมป์เจลีกเป็นที่ปรึกษา และคอยแนะนำเป็นกำลังใจ ทำให้มาถึงณวันนี้ อดีตแข้งเดินสายรายนี้ สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนถูกโค้ชโย่งเรียกไปติดทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อย น่าจะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วว่า แข้งเดินสายที่ชื่อโฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาล ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลเดินสายธรรมดาอย่างที่ใครหลายคนเคยดูถูก เพราะในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เขากำลังจะกลายเป็นนักเตะทีมชาติไทย สิบ อันดับทีมชาติในเอเชียที่มีมูลค่ารวมนักเตะมากที่สุด โทรอาเซียนฟุตบอล สื่อกีฬาชื่อดังของฟุตบอลเอเชีย ได้ทำการจัดอันดับทีมชาติในเอเชีย ที่มีนักเตะมูลค่ารวมกันสูงที่สุดที่เรียกมาติดทีมชาติครั้งล่าสุด ตามข้อมูลเว็บไซต์ Transfer Market ซึ่งทีมชาติไทยติดโผหนึ่งในสิบทีม ที่มีมูลค่าเฉลี่ยนักเตะรวมกันมากที่สุดในเอเชีย จากฐานข้อมูลเว็บไซต์ Transfer Market เว็บเกี่ยวกับฟุตบอลที่น่าเชื่อถือ จัดให้ทีมชาติไทยอยู่ในอันดับที่สิบ ของทีมที่มีมูลค่าผู้เล่นรวมกันมากที่สุด โดยนักเตะไทยที่มีมูลค่าสูงสุดเวลานี้ก็คือ ชนาธิปสงกสิน ที่มีมูลค่า หนึ่งจุดห้า ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบสี่ ล้านบาท ทั้งนี้ชาติอื่นในอาเซียนตาม Transfermarkt ที่มีอันดับมีดังนี้ ทีมชาติเวียดนามอันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ห้าจุดสี่ห้า ล้านยูโร ทีมชาติอินโดนีเซียอันดับที่ ยี่สิบสอง ห้าจุดสองแปด ล้านยูโร และทีมชาติมาเลเซียทีมอันดับที่ ยี่สิบสาม สี่จุดหกห้า ล้านยูโร สำหรับทีมชาติที่มีนักเตะมีมูลค่ารวมกัน สิบ อันดับในทวีปเอเชียมีดังต่อไปนี้ อันดับ หนึ่ง อิหร่าน เจ็ดสิบหกจุดหกศูนย์ ล้านยูโร อันดับ สอง ญี่ปุ่น เจ็ดสิบสี่จุดห้าห้า ล้านยูโร อันดับ สาม เกาหลีใต้ ห้าสิบสองจุดสองห้า ล้านยูโร อันดับ สี่ ออสเตรเลีย สามสิบห้าจุดแปดห้า ล้านยูโร อันดับ ห้า อุซเบกิสถาน สามสิบจุดสองห้า ล้านยูโร อันดับ หก จีน ยี่สิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ล้านยูโร อันดับ เจ็ด กาตาร์ สิบหกจุดสามศูนย์ ล้านยูโร อันดับ แปด ยู เอ อี สิบสามจุดหนึ่งสาม ล้านยูโร อันดับ เก้า อิรัก สิบสองจุดสามศูนย์ ล้านยูโร และอันดับ สิบ ทีมชาติไทย สิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านยูโร ทั้งนี้มูลค่าเฉลี่ยของเกาหลีใต้ข้างต้นยังไม่ได้นับรวมซงฮงมิน แข้งสตาร์ดังของท็อตแนมฮอสเปอร์เข้าไปด้วย เนื่องจากเจ้าตัวไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติในเกมอุ่นเครื่องครั้งล่าสุด ด้านทีมชาติญี่ปุ่นก็ยังไม่ได้นับรวมทาเคฮิโร่ โทมิยาสึของอาร์เซนอล หลังเจ้าตัวบาดเจ็บและขอถอนตัวจากทีมชาติไป ไทยลีกออกมาเผย สาม รายชื่อนักเตะตัวเต็งที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่น มีลุ้นคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยทั้งสามคนที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งแข้งยอดเยี่ยมรีโวไทยลีกในเดือนกุมภาพันธ์ประกอบไปด้วย สินทวีชัยหทัยรัตนกุลจากโปลิศเทโร เอฟ ซี โกจอมเก๋าพาทีมไม่แพ้ใครเลยใน ห้า เกม แม้ต้องเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด บีจีปทุมยูไนเต็ด โดยอดีตนายด่านทีมชาติไทย สร้างสถิติการเซฟได้ ยี่สิบ เซฟในเดือนนี้ ซึ่งมากกว่าผู้รักษาประตูทุกคนในลีกสูงสุดในเดือนดังกล่าว ธีราทรบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โกอุ้มช่วยทีมเก็บชัยชนะได้ถึง สี่จากห้า เกมในเดือนกุมภาพันธ์พร้อมสร้างโอกาสทำประตูให้กับเพื่อนได้มากที่สุดในเดือนนี้ด้วยจำนวน สิบสาม ครั้ง และ สอง จาก สิบสาม ครั้งดังกล่าวยังเป็นการทำแอสซิสต์ได้อีกด้วย ขวัญชัยสุขล้อมจาก พีทีประจวบ เอฟ ซี อีกหนึ่งในด่านที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่น จนช่วยให้ต่อพิฆาตเสียไปเพียง สอง ประตูเท่านั้น และเก็บชัยชนะได้ สาม จาก สี่ นัด พร้อมทำสถิติการเซฟ สิบเก้า เซฟ แน่นอน หนึ่งในเกมที่โดนใจแฟนบอลคือการเซฟ สิบเอ็ด ครั้ง ในเกมที่บุกไปชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ สอง ประตูต่อหนึ่ง สำหรับการประกาศผลรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกรีโวไทยลีกประจำเดือนกุมภาพันธ์จะทำการประกาศในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้ ส่วนใครจะได้รางวัลไป แฟนบอลรอติดตามชมกันได้เลยครับ